เล่นพิเรนทร์ คำศัพท์ที่มาจากราชทินนามของ พระพิเรนทร์ คนไหน ภาพ เรือปืน ลูตัง ลูติน ของฝรั่งเศสที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคำว่า เล่นพิเรนทร์ เล่นพิเรนทร์ คำศัพท์ที่มาจากราชทินนามของ พระพิเรนทร์ คนไหน เล่นพิเรนทร์ศัพท์คำนี้ความหมายที่คนส่วนใหญ่เข้าใจตรงกันคือ ผิดปกติ แผลง วิตถารส่วน เล่นพิเรนทร์ มีที่มาอย่างไรนั้นวิพัฒน์เลิศรัตนรังสีเคยเสนอไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พอสรุปความได้ดังนี้ นายแพทย์นวรัตน์ไกรฤกษ์กล่าวว่า เล่นพิเรนทร์ คำนี้เคยรับฟังจากบิดาพระยาบุรุษรัตนราชพันลบ นพไกรฤกษ์ และเรียบเรียงไว้ในเรื่องปกิณกะในรัชกาลที่ห้าว่า คำว่า พิเรนทร์ ตามความหมายที่ไม่ใช่ศัพท์แสงก็เข้าใจกันได้ว่า เล่นแผลงแผลง หรือ เล่นอุตริ ทุกวันนี้เป็นคำพูดที่ใช้กันอยู่บ่อยๆเหมือนกัน แต่ท่านทราบหรือไม่ว่า คำว่า เล่นพิเรนทร์ นี้มีมูลมาอย่างไรและเมื่อใดข้าพเจ้าจะขอถ่ายทอดให้ท่านทราบตามที่เจ้าคุณพ่อได้กรุณาเล่าให้ข้าพเจ้าฟังอีกต่อหนึ่ง เมื่อเกิดกรณีพิพาทกับฝรั่งเศสในรศหนึ่งร้อยสิบสองนั้น มีท่านพระตำรวจหลวงผู้หนึ่งราชทินนามว่า พระพิเรนทรเทพออกความคิดจะจัดตั้งและฝึกหัดหน่วยจู่โจมพิเศษ โดยให้ดำน้ำไปเจาะเรือรบฝรั่งเศสเพื่อให้จม พระพิเรนจัดการฝึกหัดบ่าวไพร่และผู้อื่นที่อาสาสมัครดำน้ำในคลองหน้าบ้านของท่านทุกวันเพื่อให้เกิดความชำนิชำนาญและดำทนเป็นพิเศษ แต่บางคนดำน้ำอยู่ได้ไม่นานก็โผล่ขึ้นมาเสียแล้ว คุณพระจึงต้องใช้ไม้ถ่อคอยค้ำคอไว้ไม่ให้โผล่ขึ้นมาเร็วเกินไป เผอิญมีการตายกันเกิดขึ้น พวกชาวบ้านจึงพากันเรียกการกระทำของคุณพระว่า เล่นอย่างพิเรนทร์ เลยเป็นคำพูดติดปากมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ ส่วนพระยาอนุมานราชธน ยงเสถียรโกเศศ กล่าวไว้ในหนังสือฟื้นความหลัง ความว่าเมื่อรศหนึ่งร้อยสิบสองเรือรบฝรั่งเศสหักด่านปากน้ำหลุดเข้ามาได้ถึงกรุงเทพมหานครก็มาจอดทอดลอยลำอยู่กลางน้ำหน้าสถานทูตฝรั่งเศส เวลาเย็นมีราษฎรแตกตื่นพากันไปดูเรือรบที่หน้าศุลกสถาน คือที่ทำการกรมศุลกากรสมัยนั้น อยู่ติดกับสถานทูตฝรั่งเศสด้านเหนือ และทหารฝรั่งเศสในเรือรบกำลังลงอาบน้ำในแม่น้ำ อย่างแบบฝรั่งที่ไม่รู้จักใช้ผ้าขาวม้า ราษฎรที่ยืนมุงดูอยู่เห็นฝรั่งเศสในเรือรบแก้ผ้าอาบน้ำกลางแจ้ง ไม่มียางอายเหนี่ยวรั้งความเกลียดชังไม่อยู่ นอกนี้ข้าพเจ้ายังได้ฟังจากคำเล่าจากบิดาข้าพเจ้าว่า ท่านผู้หนึ่งมีบรรดาศักดิ์เป็นพระยา เป็นเทือกเขาเหล่ากอขุนนางทหารเอกของไทยสมัยรัชกาลที่สามซึ่งตั้งบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ได้ฝึกบ่าวไพร่ในบ้านให้รู้จักดำน้ำได้ทน ถ้าถึงคราวคับขันชอบมาพากลก็จะได้ใช้ให้พวกดำน้ำทนเหล่านี้ถือขอเหล็กด้ามยาวดำน้ำว่ายพุ่งไปที่เรือรบ กะให้พอดีถึงเรือรบพอผุดขึ้นจากน้ำก็ให้ทะลึ่งขึ้นสูงทันทีเอาขอเหล็กขึ้นสับกับกราบเรือรบทันทีทันใด แล้วไต่ขึ้นไปจัดการกับทหารบนเรือรบทันควัน เรื่องก็จะต้องสำเร็จกันเท่านั้นเอง แต่การฝึกหัดนี้ทำไปไม่ได้นานเพราะคนที่ได้รับการฝึกหัดคนหนึ่งจมน้ำตาย ความทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท การฝึกหัดที่กล่าวนี้จึงต้องเลิกไป แล้วพระพิเรนทร์ที่ว่านั้นเป็นใครกัน เมื่อตรวจสอบพบว่าบุคคลที่ครองราชทินนาม พระพิเรนทรเทพ ในรศ หนึ่งร้อยสิบสอง พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ชื่อสายสิงหเสนี พศ สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ตำแหน่งราชการสูงสุดที่ได้รับคือพระยาอนุชิตชาญชัย สมุหอพระตำรวจในสมัยรัชกาลที่หก ภาพ พระพิเรนทรเทพ สายสิงหเสนี ต่อมาเป็นพระยาอนุชิตชาญชัย ประวัติฉบับทางการของพระยาอนุชิตชาญชัย สาย สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงพระนิพนธ์ไว้ว่า สายสืบเชื้อสายมาจากเจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี ขุนนางคนสำคัญในสมัยรัชกาลที่สามโดยเป็นบุตรคนที่สองของพระยาเพชรชดา ดิษสิงหเสนี เกิดในปีที่สยามลงนามในสนธิสัญญาเบาริ่ง เริ่มรับราชการในสมัยรัชกาลที่ห้าเติบโตจากกรมทหารมหาดเล็กจากนั้นย้ายมาเป็นปลัดกรมพระตำรวจใหญ่ขวา ในช่วงที่เป็นตำรวจหลวงนี้เองสายถูกส่งไปปฏิบัติหน้าที่ในหัวเมืองหลายครั้ง และยังเคยไปปราบฮ่อทางเมืองหนองคายด้วย จนกระทั่งปี สองพันสี่ร้อยสามสิบหก รศ หนึ่งร้อยสิบสอง มาถึง เมื่อไทยเกิดเป็นอริกับฝรั่งเศส โปรดให้พระยาอนุชิตเป็นข้าหลวงพิเศษไปรวบรวมกำลังพาหนะที่เมืองปราจีนบุรี ครั้นตกลงจะส่งกองทัพเพิ่มเติมกำลังออกไปยังเมืองอุบลราชธานี จึงพระราชทานสัญญาบัตรเลื่อนบรรดาศักดิ์ขึ้นเป็นที่ พระพิเรนทรเทพเจ้ากรมพระตำรวจใหญ่ขวาและเลื่อนยศขึ้นเป็นนายพลจัตวาทหารบก โปรดให้เป็นแม่ทัพคุมพลออกไปยังเมืองอุบลราชธานี ทว่าการตรวจสอบราชกิจจานุเบกษาก็พบว่าก่อนที่สายสิงหเสนีจะได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเป็นพระพิเรนทรเทพนั้นเขามีตำแหน่งเป็นที่พระราชวรินทร์การเข้ารับพระราชทานสัญญาบัตรเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันสี่ร้อยสามสิบหก รศ. หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งในวันดังกล่าวมีพระพิเรนทรเทพถึงสองคนพร้อมกัน ดังที่ราชกิจจานุเบกษาแถลงว่าการที่โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวรินทร์เป็นพระพิเรนทรเทพก่อน แต่ที่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระพิเรนทรเทพเลื่อนเป็นตำแหน่งอื่นนี้ เพราะเหตุที่พระราชวรินทร์มีราชการได้กราบถวายบังคมลาในวันนี้ ข้อมูลชั้นต้นทำให้ทราบอีกว่าพระพิเรนทรเทพ สาย ได้ออกเดินทางจากกรุงเทพมหานครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันสี่ร้อยสามสิบหก เพื่อไปเกณฑ์ทหารและพาหนะแถบเมืองปราจีนบุรีส่งไปเมืองอุบลราชธานี เพราะในเวลานั้นเกิดการปะทะกับฝรั่งเศสที่แม่น้ำโขงแล้ว นั่นเท่ากับว่าพระพิเรนทรเทพ สาย จะไม่อยู่ในกรุงเทพมหานครตั้งแต่ต้นปี สองพันสี่ร้อยสามสิบหก เวลานั้นครึ่งปีใหม่เดือนเมษายน ส่วนเรือปืนฝรั่งเศสที่คุณหมอนวรัตน์เล่าเอาไว้จะเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร ในอีกสามเดือนให้หลังดูเหมือนว่าบุคคลต้นเรื่องของเรากับเรือปืนเจ้าปัญหาจะไม่ได้อยู่ร่วม พื้นที่เวลาเดียวกันซะแล้ว ทั้งนี้ยังมีหลักฐานอีกจำนวนหนึ่งที่ยืนยันว่าตั้งแต่ปลายเดือนเมษายน สองพันสี่ร้อยสามสิบหก จนถึงต้นปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด หรือราวหนึ่งปีเศษเศษพระพิเรนทรเทพ สาย ปฏิบัติราชการอยู่หัวเมืองโดยตลอด ดังปรากฏในประวัติของหลวงไกรกรีธา ยันยงบุรณศิริ และพระยาพหลโยธิน นพพหลโยธิน รายละเอียดเกี่ยวกับการเดินทัพของพระพิเรนทรเทพนี้ยังถูกนำมาเล่าเอาไว้ในหนังสือนิทานชาวไร่ของนอ อ่าง สวัสดิ์จันทนีด้วยซ้ำว่าออกเดินทางจากเมืองปราจีนบุรีไปยังเมืองอุบลราชธานีหลังจากเรือปืนของฝรั่งเศสฝ่าแนวป้องกันที่ปากน้ำไปแล้ว กองทัพนี้ตั้งยันฝรั่งเศสที่เมืองอุบลราชธานีไปจนถึงต้นปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ก็ถูกเรียกกลับกรุงเทพมหานครพอกลางปีนั้นพระพิเรนทรเทพ สาย ก็ได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นพระยามหามนตรีเจ้ากรมพระตำรวจในขวาถือศักดินา สองพัน จะเห็นได้ว่าสายอยู่ในบรรดาศักดิ์และราชทินนาม พระพิเรนทรเทพ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันสี่ร้อยสามสิบหก จนถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพัน สี่ร้อยสามสิบเจ็ด รวม สิบเก้า เดือนเท่านั้นและตลอดระยะเวลาดังกล่าวสายก็ปฏิบัติราชการอยู่ในหัวเมืองโดยตลอด ถ้าข้อเท็จจริงเป็นเช่นนั้นผมก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเรื่องเล่าพระพิเรนทรเทพฝึกคนดำน้ำเกิดขึ้นตอนไหนกันแน่ และยังจะใช่พระพิเรนทรเทพที่ชื่อสายสิงหเสนีคนนี้หรือเปล่า ปัญหาเรื่องพื้นที่เวลา ผู้เขียน วิพัฒน์เลิศรัตน์รังสี ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆที่ช่วยค้นข้อมูลต่างๆและตั้งข้อสังเกตว่าการฝึกคนดำน้ำเกิดขึ้นก่อนปี สองพันสี่ร้อยสามสิบหก รศ หนึ่งร้อยสิบสอง หรือไม่ หากการฝึกดำน้ำจะต้องเกิดหลังจากวิกฤตการณ์ปากน้ำ ตลอดจนปฏิบัติกับความคิดนั้นราวกับเป็นความจริงที่ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ ทั้งๆที่ในข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์แล้วดูจะมีประเด็นอยู่ไม่น้อย เพราะเรือปืนฝรั่งเศสเข้ากรุงเทพมหานคร มาสองครั้งเรือปืนลำแรกที่เข้ามาชื่อ ลูตัง ลูติน ลอยลำหน้าสถานทูตฝรั่งเศสตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า รศ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หรือสี่เดือนเต็มๆก่อนที่เรือปืนชื่อ โคแอมอตอ คอมเมเต้ และ แองกงสอตัง อินคอนสแตง จะเข้ามาในเดือนกรกฎาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบหก จนเป็นที่มาของวิกฤตการณ์ หากเราคิดพิเรนพิเรนว่าการฝึกดำน้ำเกิดขึ้นก่อนปี สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ก็เป็นไปได้ว่าเรือปืนที่อยู่ในเรื่องเล่าทั้งสองเรื่องอาจจะเป็นเรือลูตังหาใช่เรือโคแอมอตอหรือแองกงสอตังอย่างที่เข้าใจตามเรื่องเล่า เหตุผลก็คือไม่มีการพูดถึงเรือปืนฝรั่งเศสว่ามีสามลำสักแห่งเดียวหรือต่อให้เรื่องจำนวนเรือไม่สำคัญก็ได้ หรือการที่พระยาอนุมานราชธนเล่าว่ามีชาวบ้านไปมุงดูฝรั่งแก้ผ้าอาบน้ำ ก็น่าจะเป็นทหารเรือลูตังอีกเช่นกัน เพราะกว่าสี่เดือนนั้นสถานการณ์ยังคงตึงๆอยู่แต่หลังเกิดวิกฤตการณ์ปากน้ำความตึงเครียดที่เกิดขึ้นไม่น่าจะเอื้อให้ใครก็ตามเข้าใกล้เรือปืนทั้งสามลำได้ง่ายๆมิหนำซ้ำเรือปืนทั้งสามลำของฝรั่งเศสก็ถอนสมอออกจากกรุงเทพมหานครหลังวิกฤตการณ์ผ่านไปสองสัปดาห์เพื่อไปปิดปากอ่าวสยามแทน จึงน่าจะเชื่อว่าเรือปืนเจ้าปัญหาของเราก็คือเรือลูตังนี่แหละครับ และตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบหก รศ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันสี่ร้อยสามสิบหก รศ หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นช่วงเวลาเดียวเท่านั้นที่สายสิงหเสนีจะอยู่ร่วม พื้นที่เวลาเดียวกับเรือปืนลูตังอีกด้วย ภาพ บรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาสมัยก่อน แต่ในเวลาดังกล่าวสายสิงหเสนีจะฝึกดำน้ำตามคำเล่าลือหรือเปล่ายังหาหลักฐานอื่นๆมายืนยันไม่ได้แต่ที่แน่นอนคือวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันสี่ร้อยสามสิบหก หรือหนึ่งเดือนหลังจากเรือปืนลูตังเข้ามา สายก็ได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นพระพิเรนทรเทพแล้วส่งไปเมืองปราจีนบุรีในทันที ส่วนเหตุผลที่เขาถูกเลือกให้เป็นแม่ทัพในคราวนี้นายทหารที่ได้ยินได้ฟังมาจากข้างในอีกทีได้เล่าให้ นาวาเอกสวัสดิ์บันทึกเอาไว้ว่า ก่อนวันเดินทางบรรดานายทหารสัญญาบัตรเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระพุทธเจ้าหลวงที่พระที่นั่งอนันตสมาคม องค์ที่รื้อแล้วตั้งอยู่ข้างวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในหลวงเสด็จออกในเวลาหนึ่งทุ่มมีพระบรมวงศานุวงศ์ ห้าสิบถึงหกสิบ องค์เฝ้าอยู่ด้วยพระพิเรนทรเทพคลานเข้าไปถึงพระบาท แล้ว กราบลงสามราทรงรับสั่งว่า
หนีซ่อน
เจ้าพระพิเรนทร์รอข้าให้เจ้าไปทัพครั้งนี้เพราะว่าพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เห็นว่าเจ้าเป็นผู้สมควรเพราะเจ้าเป็นตระกูลแม่ทัพทัพคราวนี้สำคัญอยู่คนอื่นไม่เป็นที่ไว้ใจเจ้าไปคงกระทำการสำเร็จตามประสงค์ของข้า รับสั่งต่อไปว่า กระบี่นี้ให้ถือว่าตัวข้าไปกับเจ้าด้วย สิ่งใดควรทำสำเร็จก็ทำไปโดยไม่ต้องบอกเข้ามาให้วุ่นวาย แล้วกลับมาบอกทีหลังก็ได้ขอให้เจ้าจงมีชัยต่ออริราชศัตรูด้วยประการทั้งปวง เสร็จแล้วก็เสด็จขึ้น ถึงตรงนี้หลักฐานแวดล้อมต่างๆก็บ่งชี้จนวิพัฒน์เลิศรัตนรังสีแน่ใจว่าสายสิงหเสนีก็คือพระพิเรนทรเทพที่ตามมาหานั่นเอง แต่ก็ต้องยอมรับว่ายังไม่สามารถหาหลักฐานอื่นๆมายืนยันเรื่องการฝึกดำน้ำได้จริงๆส่วนเหตุผลในการเลือกสายสิงหเสนีเป็นแม่ทัพเพราะชาติตระกูลและความไว้วางใจแม้จะเป็นการให้เหตุผลที่ฟังขึ้นในกรอบความคิดของยุคสมัยนั้นก็จริงแต่ก็น่าจะมีเหตุผลอื่นๆประกอบอยู่ด้วย
วันวันงานกฐินวัน
นั่นคือจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่สายสิงหเสนีอยู่ร่วม พื้นที่เวลาเดียวกับเรือปืนลูตังนั้นเขาได้แสดงความรักชาติบ้านเมืองอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาจริงๆจึงทำให้ชื่อของเขาโดดเด่นขึ้นมาในช่วงเวลาเดียวกับที่รัฐบาลกำลังสรรหาตัวบุคคลเป็นแม่ทัพออกไปช่วยรบทางแม่น้ำโขงพอดี